ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิป Unbox สินค้าจากทางร้านมงคลไฟฟ้าของเรานะครับ และก็สำหรับ อี พี นี้เนี่ยนะครับ เราจะมาเปิดกล่อง Unbox สินค้าให้ดูเป็นทีวีนะครับ ขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว ของแบรนด์ Alpha นะครับ กันอีกเช่นเคยนะฮะ Alpha เนี่ยเรามีมาแล้ว สอง อี พี นะครับ ก็คือ สิบเก้า นิ้ว สิบเจ็ด นิ้ว แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ สูงกว่านี้ก็จะเป็น สามสิบสอง สี่สิบ ห้าสิบห้า หกสิบ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทยอยเอามาเปิด Unbox ให้ดูกันแต่ละรุ่นเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยคุณสมบัตินะฮะ มากับ ฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นการแสดงผลแบบ Full เอช ดี แล้วนะครับ ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ contrast เนี่ยนะครับ เจ็ดพัน ต่อหนึ่งกันเลยทีเดียว ก็คือตัวเม็ดพิกเซลมันค่อนข้างจะละเอียดกว่าตัวรุ่นตัวเล็กๆ ก่อนหน้านี้ที่เราเปิด unbox กันมา สอง รุ่นนั้นเนาะ อันนี้ ยี่สิบสี่ เนี่ยถือว่าเป็นเริ่มที่จะการแสดงผลเอ่ยอะไรเอ่ยภาพนะครับ สิบหกต่อเก้า ไม่บิดเบี้ยวแล้วนะครับ นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาของเจ้าตัว ยี่สิบสี่ นิ้วเนี่ยจะเป็นดีไซน์ลักษณะยังไงนะครับ นี่นะฮะ เปิดกล่องออกมาปึ๊บนี่ฮะคุณผู้ชมมีรองกันกระแทกมานะครับ สี่ก้อนฮะ กันกระแทกเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมในซองก็จะมีเป็นคู่มือนะครับ ใบรับประกันสินค้า ขาตั้งแล้วก็น็อตยึดนะครับ คู่มือการใช้งานนะครับ ตัวนี้ใบรับประกัน รีโมทเนี่ยตั้งแต่รุ่น สิบเจ็ด นิ้วขึ้นมาเนี่ยจะเป็นดีไซน์ลักษณะเหมือนกันเลยนะครับ ยัน ยี่สิบสี่ แล้วนะ ก็คือดีไซน์ลักษณะรีโมทก็จะเป็นแบบเดียวกัน น่าจะใช้ด้วยกันได้นะครับ ตัวคลื่นสัญญาณนะ เดี๋ยวผมจะทำการแกะให้ดูตัวสินค้ากัน นี่นะฮะ ตัว ยี่สิบสี่ นิ้วเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าตัวลักษณะของทีวีเนี่ย เขาจะเป็นแนวออกแนวสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้ว อัตราการแสดงผลก็คือเป็นแบบ สิบหกต่อเก้า แบบที่บ้านเราใช้ถ่ายทอดสัญญาณกันในทุกวันนี้นะครับ แต่ก่อนจะเป็น สี่ต่อสาม เนาะ จอตู้ เดี๋ยวนี้เป็น สิบหกต่อเก้า ก็คือลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะคุณผู้ชม จริงๆอะผมว่า ยี่สิบสี่ นิ้ว ยี่สิบสี่ นิ้วเนี่ยเป็นรุ่นที่กำลังดีนะครับ นี่นะฮะ นี่ฮะ พอร์ตเชื่อมต่อก็มีครบครันเท่ากับตัวรุ่นน้องเลยนะครับ นะก็คือมีตัวเสาอากาศนะครับ USB นะฮะ พอร์ต เอ วี นะต่อเครื่องเล่น ดี วี ดี Blu-ray อะไรแบบเก่าเนี่ย ก็ยังสามารถที่จะต่อได้นะครับ มี เอช ดี เอ็ม ไอ วี จี เอ พอร์ต แล้วก็ ดี ซี in เอาไปใช้กับ ระบบกระแสไฟตรง ก็คือใช้กับ ในรถยนต์ ก็ยังสามารถที่จะ ใช้ได้นะครับ นี่ฮะ ยี่สิบสี่ นิ้วจริงๆ โอเคเลยนะ เป็นตัวเริ่มต้นที่กำลังดีใช้เป็นจอคอมก็ได้ โอเคเลย เดี๋ยวเราประกอบขาตั้งกันนะครับ ก็ประกอบง่ายๆฮะน็อตสี่ตัวนะครับ ไขควงแฉกอันเดียวที่บ้านต้อง ส่วนใหญ่เรามีติดบ้านกันอยู่แล้วเนาะ ไขควงแฉกแล้วก็จับขา ให้ลงล็อกนะครับ ก็นี่นะครับคุณผู้ชมอันนี้เราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ยี่สิบสี่ นิ้ว เป็นยังไงบ้างฮะ สวยนะ ผมว่า ยี่สิบสี่ นิ้วเป็นอะไรที่แบบ คือตัวรุ่น สิบเก้า สิบเจ็ด เขาจะมีปีกข้างๆออกมาด้านหน้าใช่ไหมครับ ทำให้ดูแบบดีไซน์อาจจะแบบ ดูโบราณไปนิดนึง แต่เนี้ยคือแบบ เป็นทีวีรุ่นใหม่ละที่เป็นแบบจอแบนบางๆนะครับ นะ ก็เดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมต่อปลั๊ก นะครับ เสียบปลั๊กไฟให้ดู สีสันนะฮะ เอ๊ะ แต่ทีวีของ Alpha นี่ข้อดีเลยนะ มันจะมีปุ่มกด เมนูตัวที่ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้รีโมทอะสามารถควบคุมได้ ทางด้านหลังเครื่องนะครับ สามารถควบคุมได้ นะครับ ก็จะช่วยอำนวยความ เรียกอะไรอะ ประโยชน์ ในการถ้าเกิดรีโมทหายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถกดได้จากตัว เครื่องเลยนะครับ อ่า อันนี้เราเปิดสวิตช์แล้วนะฮะ เนี่ยครับ เขาก็จะเข้าเป็นโหมดของตัวสัญญาณ เสาอากาศเนาะ แต่เนี่ยคือเราไม่ได้เสียบ เสาอากาศนะครับ มันก็เลยไม่ขึ้นนะฮะ แต่ทางโรงงานเนี่ยเขาจูนช่องมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โอเคนะ เดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมต่อตัว USB ที่มีไฟล์วิดีโออยู่นะครับ นะฮะ เขาจะมีพอร์ตเชื่อมต่ออยู่ทางด้านหลัง นะครับ เสียบไปปุ๊บ เราก็หยิบรีโมทมาเลยนะครับ ไปที่ Input เนี่ยนะครับ เขาก็จะมีให้เลือก ดี วี บี ซี เอ วี เอ ที วี คือระบบเก่า เอ วี พี ซี เอช ดี เอ็ม ไอ Media นะครับ แล้วก็เข้าไปเลยฮะ เราจะโชว์เป็นอะไร เราโชว์เป็นภาพยนตร์ ไดซี นะครับ ถ้าเกิดใครที่ มีตัวที่เป็นอะไรอ่ะ นี่ฮะ ขออนุญาตนะฮะ เนี่ยฮะ แล้วก็เลือกเป็นตัวคลิป ในใครที่มีสปอตโฆษณาที่ต้องการจะเปิดรันนะครับ แบบตามห้างถ้าเราแบบจะเคยเห็นเนาะ นี่ฮะคุณภาพเสียงก็โอเคนะครับ เพียงพอนะ จากตัวลำโพงจากตัวทีวีเขาเองอะนะครับเสียงดีกว่ารุ่นน้อง สองตัวที่แล้วนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูเมนูการปรับตัวที่เป็นภาพนะครับ เนี่ยฮะ เราปรับเป็นโหมดสว่างก็ได้นะครับ ใครเปิดใช้งานแบบกลางแจ้งเนี่ยครับ เปิดแสงเยอะๆก็ได้ สีสันก็ยังแบบคมชัดนะฮะ ไม่ได้แบบว่าซีดนะฮะก็เป็นยังไงบ้างครับ ก็สำหรับตัว ยี่สิบสี่ นิ้วแล้วเนาะ ต่อไปก็จะเป็นรุ่นตัวที่ใหญ่ในตระกูลทีวีที่เป็นไซส์ระดับเริ่มต้นแล้วนะครับ ก็คือ สามสิบสอง นิ้วนะครับ ก็จะใหญ่กว่านี้ขึ้นมาแบบเห็นได้ชัดเลยนะฮะ ก็จะเป็นคลิปต่อไปที่เรารีวิวที่เราจะรีวิวกันนะครับ ก็สำหรับตัว ยี่สิบสี่ นิ้วนี้นะครับ ราคาสนนอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางที่บ้านได้นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ทางออนไลน์หรือ Shopee LAZADA หรือจะโทรสั่งก็ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง ศูนย์ สาม ห้า สาม ห้า นะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม ก็ฝากดูอันต่อไปด้วย สามสิบสอง นิ้ว แล้วก็ลองตัดสินใจดูนะครับ สำหรับใครที่ต้องการทีวีขนาดไซส์มินิเริ่มต้นราคาจับต้องได้ก็ฝากไว้ด้วยกับแบรนด์ Alpha My Home นะครับ สินค้ารับประกันให้ถึง ห้า ปีเต็มนะครับ ก็วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ